เฮ้ยอย่าเศร้าไปเลยฮะ
ผมทำไมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยคุณผมเป็นมวยนะ ผมเป็นมวยนะผมบอกก่อนนะผมเป็นมวยนะผมเป็นมวยนะ
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ดูซิกแพคด้วยผมเป็นมวยนะผมบอกก่อนนะ
ขอโทษ
ครับ
ดูซิกแพคด้วยผมเป็นมวยนะ คุณคุณอย่าคิดจะเปิดด้านหลังนะ ผมต้องแข่งเอ่อ จี ดี เอ ก่อนแล้วก็หลังจากแข่ง จี ดี เอ จบปุ๊บเนี่ยผมจะไอ้นี่ต่อ สี่สี่กับพี่ปุ้ยเป็ด โอ้ย แต่ปัญหาคือต้องแข่งก่อนนี่แหละ แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นแข่งแล้วแพ้นะโอ้ อยู่ไม่ได้จัด
อ๋อ
เขารู้ได้แหละไม่ยากหรอก
อยากอยากคนในครอบครัวผมรู้อย่างเดียวคนอื่นไม่รู้ได้ไง
อุ้ยสวัสดีครับ
ผมแบบว่าผมรู้แล้วพี่
สวัสดีครับ
นายตายตายหลับ
เออ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่นะครับ
กลับจาก airdrop ครับ
ผมพาพี่สาวผมไป
อันนี้มีแก๊งเหรอครับ
ผมว่ากัน
ประชาชน
ประชาชนครับ
ไม่คิดจะมีแก๊งเหรอครับ
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
เพราะอะไรถึงไม่มีแก๊งครับ
ไม่มีคนคบครับ
โอ้โห แย่ขนาดนั้นเลยครับเนี่ย
จริงครับโคตรเจ้า
เพราะเพราะอะไรถึงไม่มีคนคบครับ คือเพราะว่าเราเราเกเรหรือว่าเราชอบแกล้งเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะน่าจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ
อ๋ออ่ะแล้วมันเป็นเวไหนครับ
อะ
ยังไงนะฮะ
แป๊กอย่างเงี้ยครับได้ไหม
ก็ได้อยู่นะฮะจริงๆไม่แย่นะฮะอันนี้ไม่แย่นะ อุ้ยเดี๋ยวโด ซิมเพิลขาย skin เฮ้ยอย่าเศร้าไปเลยฮะ
ผมทำไมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยคุณผมเป็นมวยนะ ผมเป็นมวยนะผมบอกก่อนนะผมเป็นมวยนะผมเป็นมวยนะ
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ดูซิกแพคด้วยผมเป็นมวยนะผมบอกก่อนนะ
ขอโทษ
ครับ
ดูซิกแพคด้วยผมเป็นมวยนะ คุณคุณอย่าคิดจะเปิดด้านหลังนะ
โดนเน็ตตังค์ให้หน่อยครับ
นี่คุณจะจะชกแล้วหนีไม่ได้นะฮะคุณคุณ คุณจะชกผมแล้วหนีไม่ได้นะฮะเอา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 ผมเป็นมวยนะผมบอกก่อนนะ
พอดีจะแกล้งน้องอ่ะแล้วมัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุณจะแกล้งน้องไม่ได้แต่คุณต่อยหลังคอผมเมื่อกี้เลยอ่ะ เข้าหลังคอเลยอ่ะ
อืมเราเราเราต้องทำยังไง ถึงจะยกโทษให้ ขอโทษครับ
เล่นต่อเปล่า
คือคุณควรต้องเต้นเป็นการชดใช้นะฮะ
ต้อง
หนูพูดอะไรนะ
คุณต้องเต้นเป็นการชดใช้ให้ผมฮะ คือผมต้องการอะไรที่มันบันเทิงเพื่อแบบว่าให้ผมรู้สึกว่าเออหายเจ็บปวดอย่างเงี้ยครับ
อ่า เอางั้นพี่เปิดเพลงให้พี่เปิดเพลงให้หน่อยเดี๋ยวเป็น <laughs> โอเค
คุณเต้นเองร้องเองจัดมา เร็ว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 คุณเต้นเองร้องเอง
ได้ไหม
นัก
อะไรนะ
โดเนทมาสิบบาท
ไม่ไม่ได้ผมไม่ไม่เอาเพลงเลยทั้งนั้นน่ะ สวัสดีครับคุณโดเดชครับคุณครับผมครับ ไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบเพราะว่าคุณต่อยหลังคอผมเมื่อกี้คุณต่อยขมับผมเลยนี่
โอ้โห
เอาเร็วๆรับผิดชอบเลยคุณรับคุณต้องรับผิดชอบเลย
โอ้โห
หรือว่าคุณอยากจะโดนไอ้หมัดกบผม ให้คิดอีกที ดูด้วยดูนวมดูนวมไอ้หมัดกบ เห็นไหมเห็นไอ้หมัดกบผมไหม
ทำไมพี่มี skin ไวจังอะ
ไปเร็วๆเต้นเป็นการชดใช้เร็วเลย
โอ้โห
เอาเร็วๆสิคุณ นี่คุณต่อยหลังคอผมเลยนะเร็วๆเลย เอาหรือจะไปเต้นตัวอื่นนะคนตรงนี้คนเยอะใช่ไหมล่ะ
ต่อยมาขอโทษค่ะ
เอาหรือเอาตัวนู้นตัวนู้นไหมตัวนู้นไหมคนน้อย
ๆหนูให้หนูให้พี่พี่
เปิดเลยเปิด
อ่านี่เพื่อนมาด้วยนี่คุณช่วยกันรับผิดชอบเลยฮะ คุณครับคือพอดีว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนหรือพี่คุณเนี่ยครับเขาต่อยหลังคอผมครับ
คือแบบว่ามันไปโดน
โอ้ยพี่ชายหนูจำพี่ชายได้วันนั้นพี่เอาผ่านที่ติดในร้านวงไงหนูเอาพี่ไปส่งพาวอยู่พี่ชาย
ใช่ครับแต่ว่าคนที่เขาต่อยหลังคอผมครับผมยืนอยู่เฉยๆแล้วเขาก็เปิดผมเลยนี่เนี่ยคนเนี้ยครับคนเนี้ย คนเนี้ยไม่เอาคุณไม่เอาไม่เอาเพลงครับไม่เอา
ไม่ไม่เป็นไรค่ะน้องน้องทำผิด
มันไม่ได้ครับผมบอกว่าสิ่งที่เขาต้องชดใช้คือการเต้นให้ผมดูครับไม่ไม่คุณอย่าว่าอย่าอย่าอย่า คุณต้องเต้นเป็นการชดใช้ให้ผมฮะ
เพลงไหมครับมีเพลงในใจไหม
จัดมาเลยร้องเองเต้นเลย คอมโบ ทั้งร้องทั้งเต้น
ทั้งร้องทั้งเต้นเลยเหรอ
ใช่
จะเหนื่อยไปหรือเปล่าคะ
งั้นคุณร้องให้น้องคุณเต้นอ่ะ ผมว่านี่แฟร์สุดละ
หาตังค์ให้พี่หน่อยน้องพี่เขามีเงินไปลุย
เอาสิคุณเร็วๆสิ
เดินฟ้า
ไอเดียอะไรไอเดียอะไร
กว้างปะพี่ทำแค่นี้
หรือคุณอยากโดนไอ้หมัดอบผม ผมฟักให้ดูอีกรอบ
ไปไหนพี่ไม่
ชกมา
ไม่เอาคุณไม่เอาผมไม่ชกผู้หญิง
ผมยอมรับผิดแทนน้อง
ไม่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 เอาครับไม่ชกผู้หญิงครับไม่เอาคุณมันมันมันไม่สมควรแต่ปัญหาคือน้องคุณชกหลังคอผมไม่แหละอันนี้ที่ผมเจ็บใจ
น้องสาวผมเปิดบัตรครับพี่เปิดหมวกครับพี่บริจาคนะครับบริจาคหน่อย
หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
มันไม่ได้คุณมันไม่ตั้งใจไม่ได้เหรอ
วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหน
เดี๋ยว เฮีย
เออว่าไงมีเรื่องพอดีเลยนี่นี่
ไหนอะพี่
นี่นี่ผู้หญิงคนนี้นี่ผู้หญิงคนที่เป็นจิ้งจอกเนี่ยเขาเปิดเขาเปิดพี่เนี่ย
ไหนพี่เฉินคนไหนเปิด
นั่นน่ะคนใส่จิ้งจอกน่ะพี่ยืนอยู่เฉยๆแล้วเขาต่อยหลังคอพี่เลยอ่ะ
ผมอยากได้เงินครับ
ใช่เหรอ
เออ คือเขาคิดจะเปิดหน้าเมะพี่เลยอ่ะ
โอ้โห
แบบว่าพี่ยังไม่ทำเลยนะเออจะรออะไรอ่ะ
ค่าค่าเราต้องตรวจบัตรค่าเสียเวลาใช่ไหมครับพี่แบบนี้
พี่งั้นตรวจบัตรเขาเหรอ
พี่เกี่ยวเองนะผมไม่เกี่ยวนะอันเนี้ย
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
พี่จอพี่หิว
เอาแล้วแต่เพลงแล้วกันเอางั้นแล้วแต่เพลงแล้วกัน
เอียเอียมี skin เฮียไหมผมอยากใช้ skin เฮีย
skin อะไรวะ
ดูไว้อ่ะเฮีย
skin ดูไว้เหรอ
มีไม้พู skin ดูไว้เฮียขายเปล่า
ไม้พู skin ดูไว้
ไอ้ที่แข่งอ่ะพี่
ตรงนี้อะไรพี่เฉินมีพี่มีอะไรมาแบ่งพวกผมมั่งอ่ะนิดนึง
อ๋อไม่กูใช้ไปแล้วกูใช้ไปแล้ว
เออ
ไม่ก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ได้คิดจะขายไงเอามึงเคลียร์เรื่องกูก่อนสิเนี่ย
น้องหนูมันก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆกับพี่ให้อภัยกันเถอะ
เนี่ย
พี่ครับพี่เปิดพี่เปิดหมวกนะครับ
เปิดกันเลย
เอางี้แล้วกันเอาเอาตามเอาตามเอาตามที่น้องผมขอแล้วกันนะคุณก็เปิดหมวกให้น้องผมดูแล้วกันทั้งนั้นน่ะ
นี่ไงครับ
นี่ไงน้องหนูเปิดให้แล้วเป็นไงคะ
อ่ะ
เฮ้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิ
นี่นี่น้องหนูเปิดให้แล้วครับ
ไม่เอาคุณนั่นแหละเอาคุณรับผิดชอบอะคุณนั่นแหละ
พี่มารับผมด้วยพี่
ถ้าเปิดเปิดให้เฮียผมมีค่าเสียเวลาครับ
แล้วคนคนชกก็ต้องรับผิดชอบผมด้วย
ชีวิตหน่อยครับ
ใครชกครับ
นี่คนนี้
คน
โน
ไม่สาวจิ้งจอกคนเนี้ย
คือรับผิดชอบยังไง
พี่ต้องเปิดบัตร
ก็เปิดบัตรแค่นั้นครับจบเลย
เอาตามพี่น้องขอแล้วกันนะผมตามใจน้องอะพลังงานแล้วมึง
เดี๋ยวหนูรับผิดชอบเองแต่หนูเปิดให้
อ่าโอเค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 
แต่ว่าแต่ว่าถ้าหนูเปิดแล้วบอกก่อนเออไม่เรียกร้องอะไรจากน้องหนูเพิ่มเติมแล้วใช่ไหม
มันก็ต้องดูด้วยแหละว่าน้องคุณจะยังไงด้วยอ่ะ
น้องหนูขอโทษด้วยความจริงใจนะครับ
เอาไหนผมขอฟังคำขอโทษที่ความจริงใจสิ
ไปเลยหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษค่ะ
เมื่อกี้คือเขาเปิดผมแล้วเขาไม่ขอโทษแล้วเขาวิ่งหนีด้วยครับอันเนี้ยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ฮะ
ไอพาโซจูพา
คือคือถ้าเขา
เล่นด้วยนะ
อาจจะช็อก
เดี๋ยวนะ
คุย
คือคือถ้าเขาเปิดปุ๊บแล้วเขาขอโทษอ่ะมันก็เข้าใจได้แต่เขาพอเปิดปุ๊บแล้วเขาเฮ้ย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 แล้วเขาวิ่งหนีเลย
อ้าว
น้องน้องหนูตกใจง่ายครับพอดีแบบ
ไม่ต้องพูด
ตกตกใจไม่คิดว่าจะเปิด
คุณอย่ามาเถียงแทนนะนี่คุณกำลังเข้าข้างคนผิดนะนี่
น้องขอขอโทษครับมามาข้างหน้ามาขอโทษครับ
ไม่ไม่ทันแล้วคุณไม่ทันแล้วเอาเร็วคุณรับผิดชอบก่อนเลยอย่างแรกอ่ะน้องผมขอให้คุณเปิดบัตร
จริงครับพี่เปิดบัตรนะครับ
มิจฉาชีพปะก็ไม่รู้
ผมผมดูคนเดียวพอ
ไอ้
อู้พี่พี่อะแมวหรือเปล่าอยากอยากเลี้ยงแมวไหม
ผมมีค่าเสียเวลาให้นะครับ
ทาสแมวเนี่ยเป็นทาสแมว
ครับเป็นเป็นทาสแมวเหมือนกันไหมครับคนทาสแมวเขาบอกว่าเป็นคนจิตใจดีหน้าตาหล่อๆนะครับ
อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยแสนห้าเลยเหรอ
นี่ห้าหมื่นนะไอ้เหี้ย
จะไปให้ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไหนๆคุณเปิดแล้วไงคุณเปิดบัตรแล้วผมก็ต้องเออผมต้องมันมันต้องต้องให้ครับเป็นธรรมเนียมครับเป็นธรรมเนียมครับเป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียมรายการ
แล้วทำไมเจ็บจี๊ดให้เยอะกว่าดูไว้ได้ล่ะครับเนี่ย
โอ้เจ็บจีเขารวยครับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับเฮีย
เจ็บจีเขาเงินเงินเยอะครับ
เลขแล้วเลขแล้วพี่สาวเลขแล้ว
เงยเอาแล้วไงเอาแล้วไงโหโอนตรงเลยอะ
สี่สองเจ็ดเอ้ยสี่สองแปดครับ
เฮ้ยนี่คือทักไปขอแบบขอเลขบัญชีโอนเลยเหรอ ว่าไม่ใช่ละมั้ง
เฮียแล้ว
อืม
เฮียเฮียแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
สล็อตเฮียเต็มปะเนี่ยเฮีย
ครับผม
อะไรนะ
พอดีขี้เกียจวิ่งไปกดตังค์ครับ
สล็อตเฮียเต็มไหมแบบแบบ
เต็มดิ
ผมอยากได้เงินบ้างจังเลยอะพี่ชาย
พาน้อง ไฟตรงกับพี่อ่ะ
อ๋อได้จำเมื่อไหร่อะแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้พวกพี่ติดซ้อมมาเด็กพวกมันแบ่งแบ่งไปแข่งกันด้วย
อ่าผมเข้าใจอยู่พี่ ใช่ใช่ใช่ผมผมรู้อยู่พี่
ใช่มันทั้งซ้อมทั้งแข่งกันด้วยอะช่วงนี้แม่งเลยไม่ค่อยว่างเลย
ไอผมกำลังเคลียร์สล็อตเข้าออกเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆเลยนะพี่
ที่ตอนนี้เลยไม่ได้ทำเลยจะตีก็ไม่ได้ตี
เข้าใจเฮียอยู่
เออดิแม่งแผนที่เคลียร์ยังไม่เคลียร์เลย
อืม
วุ่นวายซ้อมแข่งแล้ว
ขออนุญาตเก็บเลยนะคะ
ได้ครับแต่ว่าน้องคุณยังไม่เคลียร์นะอันนี้อันนี้คือส่วนของคุณนะ
อ่า
อันนี้คือส่วนของน้องคุณละ
อ่า อ่าขาดน้องคุณแล้ว
อืมคุณยังไงเนี่ยคุณหมาจิ้งจอก อ้าวนิ่งนิ่งไม่ขยับตัว
เอา
กำลัง
นิ่งนิ่งช็อตช็อต
จริง
คุณจะมาทำทำเป็นแกล้งช็อตกับผมนะหึ เดี๋ยวเสร็จแล้วหนาวพี่เป็นไงน้องแจนโชว์กล้ามมาก่อนเน้นซิกแพค เดี๋ยวผู้หญิงชอบคนมีซิกแพค เน้นเน้นซิกแพคไปก่อน ยังไงเนี่ยคุณหึ
โอ้โอ้แป๊บนึงนะครับน้องหนูอาจจะช็อตอยู่
งั้นถ้าหนูเปิดงั้นถ้าหนูเปิดพี่พี่จะยกโทษให้หนูใช่ไหม
อ่ะได้
เปิดสิ
อืมพูดครบสิเปิดหมวกสิ
เปิดหมวกครับ
เออ
ไหวคะ
โหลพี่จอร์ด
เอาเร็วๆสิคุณเวลาเป็นเงินเป็นทองโอ้โห
จริงครับ
พี่คะน้องน้องไม่น่าสะดวกเปิดเปิดรูปอะค่ะ
อืม
โอเคงั้นคุณด้วย โดนด้วยคนออกตัว
นั่นเรียบร้อย
ไอ้จอร์ดเอาให้เขาเลย
อืม
ออกตัวโดนหมด
แป๊บนึงครับต้องไปซื้อก่อนครับเฮียแป๊บนึง
ออกตัวโดนหมด
อื่นเข้ากันคะ
นี่คุณกำลังเข้าข้างคนผิดนะครับเนี่ย
จริงครับ
งั้นคุณก็ต้องโดนด้วย
จริงครับอันนี้เห็นด้วย
ปัญหาคือผมที่อยู่เฉยๆแต่ผมโดนชกนะครับคุณ
จริงครับ
คุณจะไม่รับผิดชอบอะไรผมเลยเหรอ
จริงครับ ไม่เห็นแต่หน้าแต่เห็นรอยสักนะครับลายมังกร
ผูกไปไงนี่โชว์ซิกแพคเลยเนี่ย
นี่ จริงครับ
ยังไงเนี่ยคุณรับผิดชอบไหมเนี่ย
ให้น้องทำอย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับที่แน่คุณต้องโดนก่อนแล้วคุณต้องรับผิดชอบเพราะว่าเมื่อกี้คุณออกตัว
จริงครับ
คุณออกตัวช่วยคนผิด
จริงครับ
ไอ้จอร์จจัดการ
ครับไหนครับคนไหนครับ
นู่นคนนี้เลยนี่คนนี้เลยนี่นี่คนนี้ คนนี้
คนนี้โอเค
บาการไปเลยแหม ไม่อยากรู้มั้งผมไม่อยากดูมั้ง อันนี้กูไอ้นี่อันนี้พี่ไม่ได้เลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะให้เฮีย
อันนี้พี่ก็แบบว่าให้เขาเปิดบัตรให้พวกมึงดูนะครับพี่ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้คุณชื่ออะไรครับเนี่ยคนที่ออกตัวคนนี้คนนี้ชื่ออะไรฮะ คุณคุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อเอมิค่ะเอมิ
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ดูอันนี้แมวอะไรเนี่ยโอ้โห
คุณชื่อนะเอลิเหรอครับ
เอมิค่ะเอมิ
เอนิ
ใช่ค่ะเอมิ
เอบิ
แล้วแล้วคุณคนเนี้ยครับคนคนคนแรกชื่ออะไรนะครับ
พี่
คุณคนเนี้ยชื่ออะไรครับ คุณนางฟ้าเนี่ย
คุณนางฟ้า
เอาไอ้เหี้ยเขาใส่ปีกนางฟ้าไม่เห็นไง
อ๋อ
คุณยังไงเนี่ย คุณชื่ออะไรเนี่ย
ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ
ไม่อยู่หรือเปล่าครับ
นี่แค่คุณได้แสนห้าไปคุณอิ่มขนาดคุณหลับไปเลยเหรอเนี่ย
โอ้ไม่ใช่แสนห้าสามแสนห้า
โอ้โห ว่าแล้วช็อตไปแล้ว คุณคุณชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะ
คุณชื่ออะไรนะครับ คุณน่ะ
อ่ะเขาเหรอหัวม่วงเหรอครับ
โอ้
ใช่คุณนั่นแหละ
เขาเหรอ ชื่อ เนโกะครับ
ลักกี้เนโกะ
อ่ะไอ้ไอ้จอร์จที่เนี่ยที่เนี่ยเอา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 หมวกให้คุณเอนี่ก่อนเลยเร็วๆให้เขารับผิดชอบหมดเลยเขาออกตัว
โอเคโอเคโอเคเฮีย
ใครออกตัวอีกโดนหมด
เขาปิดกระเป๋าไอ้เฮีย ปิดกระเป๋าเฮีย
คุณนี่คุณจะไม่รับผิดชอบไม่ได้นะฮะ คุณจะไม่รับผิดชอบไม่ได้นะ คุณเอนี้
น้องชายผมหล่อเกิน
ยังไงครับเนี่ยคุณเอนี้หืมคุณนิ่งเลยนะไอ้ที่คุณหมาป่าคุณก็ยังนิ่งนะหืมคุณชื่ออะไรเนี่ยครับ คุณที่คนคนที่ชกผมอะ อ้าวนิ่งไปแล้ว คุณ
อยู่ขอโทษครับ
ไม่ใช่ถามว่าขอโทษครับผมถามคุณชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
คุณเนี่ยชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเลยนะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ใช่
เลนะเลนะพี่
เลนะเหรอ
ไม่ต้องตกใจครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเร็วคุณสรุปยังไงเนี่ย
ชาวี่นี่เขาเขาเปิดพี่เฉินหน้าชาวี่
ไปส่งบัตรให้เขาไปไม่ใช่
โอเค
ไปส่งส่งหมวยเขา
นี่ครับ
ไอโกะมิโกะไม่ได้ไม่ต้องพูด โกะอะไรเฮียเดี๋ยวกูโดนอีกมิโกะ
เนี่ยผมคุณทำพี่ผมมา ผมก็เจ็บตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเจ็บตรงนี้
โอ้โห
โลซี่
โอ้โห
คุณชื่อโรซี่เหรอครับ
เอาพี่จอนมาตั้งทำไมน่ะ ฮะ
พี่จอตั้งตัวสีดำดิ
ไม่น่าใช่แล้วใครของใครเนี่ยอันนี้ของใครเนี่ยคุณเหรอของคุณเหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่ควายธรรมดาควายเผือก
คุณเลยนะของคุณเหรอ
เขาพี่เขาชื่อในประเทศไม่ตรงกันนะพี่พี่ชาย
ของนี่ของของใครนะ
พอดีมีสองชื่อค่ะ
คุณปลอมแปลงชื่อเหรอนี่คุณโกหกชื่ออย่างเนี่ย
วันนี้คือ
เมื่อกี้บอกเลยนะ
ไม่จริงใจนะ
ไอ้คุณชื่อเล
ขอโทษไม่จริงใจ
โรซี่ โกหก ผมไม่เชื่อแล้วคุณโกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ คือหนูหนูชื่อโรซี่เลนาเจสค่ะ คือมันไม่ให้ตั้งสามชื่อไง
มันเป็นไปได้ไงคุณจะมีสามชื่อ มีชื่อกลางด้วยงั้นเหรอ
โอ้โห
ใครยิงผม
คุณมีชื่อต้นชื่อกลางนามสกุลงั้นเหรอ
ใช่เขาน้องน้อง
ชื่อกลางชื่อเลนาค่ะชื่อต้นชื่อโรซี่ค่ะ
ใครยิงอ่ะ
ใช่ค่ะ
น้องเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋อ แล้วคุณเอนี่นี่ยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
เขาปิดกระเป๋าพี่ผมส่งกระเป๋า
คุณเอ็นนี่นี่คุณยังปิดกระเป๋าอยู่นะหึนี่คุณยังไม่รับผิดชอบสิ่งที่คุณทำนะหึ
น้องน้องหนูรับผิดชอบแล้วนี่คะ
ไม่ได้ครับคุณออกตัว
พี่เห็นพี่เห็น
คุณแค่เปิดกระเป๋าปุ๊บผมส่งให้เลยปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บรับโชคครับ
นี่เนี่ยตัวเรือน
หนูไม่มีกระเป๋าค่ะหนูทำกระเป๋าหาย
โอ้คุณเป็นการโกหกที่โคตรไม่เนียนเลย เป็นการโกหกที่ไม่เนียนมาก
สวัสดีฮะหนุ่มๆ
ข้างล่างนะครับ
ๆโอ้โหเฮียคนเต็มบอเลยสัตว์
กดให้มันสีเขียวมันออก
พี่ชายพี่ชายมีมีลำโพงไหมเดี๋ยวเราถ่ายโทษไปกันเต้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 นแทนได้ไหม
เฮ้ยโอ้โห นี่คุณจะยอมเต้นแทนเลยงั้นเหรอ
ได้ไง
นี่คุณเนโกะคุณจะเต้นแทนเหรอ เฮ้ยน้องชายตีฟ
ครับ
แต่ว่าไม่มีลำโพงอ่ะ
ไอ้ดิฟมีเรื่องมีเรื่องมึงมามาแลนนี่เลย แลนฟ้าแลนฟ้าแลนฟ้ากูมีเรื่องแลนฟ้า
แลนฟ้าเนี่ยผมมีแลนฟ้า
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่นี่นี่เดี๋ยวนี่มาหันขวามานี่นี่กูอยู่นี่ นี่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  ผู้หญิงคนชื่อเลยนะเขาเปิดกู แบบว่าพี่ยืนอยู่เฉยเขาเปิดพี่เลย
ใครเปิดโหนกแก้มซ้ายพี่ผม
นี่นี่คนชื่อเลนะคนชื่อเลนะเขาเปิดพี่
เขามีชื่อกลางด้วยนะพี่
เขามีชื่อกลางด้วยเขาชื่อโรซี่เลนะ
คุณนะ
โรซี่เลนะ
คุณนะ
โจซี่
แก้มซ้ายพี่ผมทำไม
อันนี้เขามีสามชื่อ
อืมค่ะก็จริงๆน้อง น้องแค่กำลังเหมือนกับเออ เบลอนิดหน่อย
หนูแกล้งน้องชายหนูเล่นแล้วคือแบบว่าน้องวิ่งขึ้นรถพอดีอย่างเงี้ยแล้วมัน
ผมไม่เชื่อ โกหก
พี่เขา จริงจริง หนูจะไปต่อยพี่ทำไมครับ
คุณอาจจะแบบว่าไม่พอใจผมก็ได้เห็นผมยืนอยู่แล้วเลยเปิดซะ
ทำไมของเลนจีมันศูนย์บาทวะ
โอ้โห
อารมณ์แบบหมั่นไส้แบบกำลังคันมือหาใครลงระบายอารมณ์เงี้ย
หนูไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะหนูไม่ได้เป็นแบบนั้น
ขนาดชื่อคุณจะมีสามชื่อเลยใครจะไปรู้เผื่อคุณอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนก็ได้
เฮียมีล้อโลตัสเปล่า
อุ้ย
ไอ้โลตัสวะ
มีมี skin อันนี้ขายไหมครับ
อะไรหรอ
ผมหาอยู่
เขาใช้ไปแล้ว
ไม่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 รู้ดิไม่รู้ว่ามีคนเอาดิกดใช้ไปแล้วดิ
อุ้ย
เฮียผมพูดตรง
ๆเนี่ยเฮียมีล้อโลตัสขายเปล่า
มีอะไรนะ
ทำให้เฮียหัวโต
ล้อโลตัส
ไม่ไม่มี
โอเค
ยูครับสนใจซื้อได้ครับขายไม่ออก
สาม เอ็ม ครับอีพียูสาม เอ็ม
เอ้ยแล้วแล้วพอจะมีคนรู้จักที่แบบยังไม่ได้เปิดใช้ไหม
ไหมครับ ดูไว้อะพี่พี่เฉิน
อะไรไม่มีไม่ไม่รู้เดี๋ยวถามให้ถามให้โอเคไหมน่าจะมีคนยังไม่เปิดใช้โอเคไหม
เลยนั่นน่ะ
มีมีมีคนยังมีมีคนยังไม่เปิดใช้เดี๋ยวพี่ถามให้ มีมีไอคนยังไม่เปิดใช้น่าจะมีแน่นอน
หลายอันเลยเฮีย
น่าน่าจะหลายอันอยู่นะเอ็งเจ้ากี่อันนะ
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่กี่อันวะ
อันเท่าไหร่อะเฮีย
เดี๋ยวถามให้เอ็งจะเอาอะไรบ้างอะ
เอาไม้
ไม้
อ๋อจะเอาแค่ไม้ใช่ไหม
ใช่
เอาเอาดูดิดูดิดูดิเอาเอาเอานั่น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 
นักเลงนั่นนี่
เขาเปิดเองอีกแล้วเนี่ย
นี่คุณเนโกะนักเลงนะนี่นี่ออกตัวนี่ เอาดิ นี่เป็นมวยกันทั้งกลุ่มเลยเนี่ย
จะกดวอครับพอดีว่ามันฟ้าเมื่อกี้มันมีอะไรบินอยู่แถวนี้จะตกเฉยๆ
อ๋อแมงวัน
โทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งมันต่อย
นี่คุณหาว่าไอ้พวกเจ็บจี๊ดมันตัวเหม็นเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยคุณถึงมันจะดูสกปรกแต่มันอาจจะอาบน้ำก็ได้นะ
ผมนี่
อันนี้ไม่ได้พูดนะ
แต่เจ็บจี๊ดก็ไหลใจอยู่นะ
โอ้ย
โอเล่
ไม่มี
โอ้เหรอโอ้โหนี่ไม่มีเรื่องดีเลยเนี่ยที่จากที่ฟังอ่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นความเท็จนะแจ้งความเท็จนะอันเนี้ย
จริงครับจริงครับ
พี่ครับพี่ครับพอดีว่า
ไม่ครับ
มันอะไรเนี่ยมาร้านมา
เล่นร้านมา
จะต้องจะต้องไปดู
อ้าวโอเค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 ผมถือว่าติดไปครั้งนี้นะ
เขารอดตัวไป
คุณเจอผมแน่คุณโรซี่เลนะ
ขอบคุณค่ะ
โจซี่
ตัวเหม็นถอยไปดิ
ชื่อยาวซะด้วยคุณเจอผมแน่
คุณโรซี่คุณไปทำอะไรไว้
ตัวเองก็อยู่เดี๋ยวใส่กรอก
คุณโรซี่เลนะโจซี่สามชื่อคุณเจอผมแน่ คุณอย่าพลาดนะถ้าผมเจอคุณรอบหน้าแล้วคุณทำผมอีกนะ มีเรื่องแน่ ชื่อเสือกมีแค่สามชื่อเลยเหี้ยชื่อเดียวก็จำยากพออยู่แล้วเสือกมีแค่สามชื่อ ไอ้เหี้ยเตียเขาเป็นเหี้ยอะไรเขาแคสมั้งนะ เอาอะไรฝ่าเขาเดินไปไหนของเขาวะนะ
โดนชนอีกแล้วพี่เฉินครับ
นี่มีอีกรอบเหรอเนี่ย
ชนอีกแล้วใช่ครับ เขาชนผม
ไม่แล้วกูกำลังซ่อมเลย
ซ่อมมาไหนพี่
ไม่ได้ซ่อมแล้ว โอ้โหซ่อมไม่ติดด้วย ไปไหนอะไอ้ฟ้า
ผมเพิ่งเข้ามาพี่ อยู่นี่เลย
ผมแค่รู้ว่า เออโอเคงั้นมึงก็น่ามึงน่าต้องแก้แค้นของมึงก่อนสักพักอะเฮ้ยไอ้ไฟ skin skin ไอ้ skin แชมป์เรานี่ไอ้ไอ้ skin ที่เราได้นี่ขายหมดยังวะหรือว่าหรือว่ารับไปหมดยัง
เหลือเจ็ดอันพี่
เอาไปที่พี่ดิ ทั้งหมดเลย
พี่มีขายไหมพี่
เออเออเออเดี๋ยวคิดราคาขายให้โอเคไหมล่ะ
พี่ขายเหรอ
เอาเขาเผื่อมีคนอยากได้
เซ็ตละหกสิบล้านไป
เออเดี๋ยวคิดราคาเป็นเซ็ตขายเป็นเซ็ตไม่ขายแยก
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด
อย่ากดทิ้งนะมึง
เอ้ยอ๋อ dagger ผมไปกดใช้ปืนตัวเองเมื่อกี้
อ่า แล้วไม่ได้อีก
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
อ๋อสามอย่างใช่ไหมไอ้ dagger ไม้พูแล้วก็ปืน
ใช่แล้ว
โอเค เออเดี๋ยวคิดราคาขายให้แต่ขายเป็นเซ็ตนะ
โอ้โห
ขายหนึ่ง M ได้ไหมครับ
โอ้ ขึ้นรถไปซับไป
สิบห้า M ได้ไหม
แล้วพี่ตีแบบ
เดี๋ยวขายเป็นเซ็ตเดี๋ยวขายให้เออเดี๋ยวคิดราคาก่อนเดี๋ยวขายเป็นเซ็ตให้โอเคไหมล่ะ
งงมาอยากได้
เออเดี๋ยวขายเป็นเซ็ตให้ไม่ต้องร้องมึงจะร้องทำไมล่ะ
เห็นตอนนั้นมีคนรับยี่สิบห้าล้านอ่ะ
แล้วยี่ห้าล้านคือรับเป็นเซ็ตเหรอ
เหมือนจะชิ้นเดียวนะ
ไม่พูดเหรอ
ประมาณ ฮะ
เขารับอะไรไม่พูดเหรอหรือชิ้นเดียวหรือว่าชิ้นไหน
เขาไม่ได้บอกว่าชิ้นไหนเขาบอกว่ารับ skin แข่ง